สวัสดีครับ ผมนายชัยเศรษฐ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อกันเกี่ยวกับเจ้าตัว Coroutine นะครับ โดยที่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันที่เป็นลักษณะ suspend function เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าในคลิปก่อนเนี่ยบางคนดูเนี่ยอาจจะเกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ การสร้างนะครับหรือการเขียนโค้ดที่เป็นลักษณะ suspend function เนี่ย โดยที่แบบอาจจะไม่ได้ไปอิง suspend function อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันทำได้ไหมนะครับ และประโยชน์ที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมพูดงี้จะยิ่งงงนะ ผมจะขออนุญาตสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น run demo สาม แล้วกันนะครับ คราวนี้ใน run demo สาม นะครับ ผมจะไม่มีโค้ดที่ ไปทำการเรียก suspend function อย่าง delay เลยพูดง่ายๆผมจะทำการจำลองเขียนโค้ดนะครับ ให้มันใช้เวลานานๆนะครับ ขึ้นมาเอง เอาละผมจะทำการประกาศฟังก์ชันนะฮะ ประกาศเป็น global launch scope เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ launch นะครับหลังนั้นก็ผมทำการมโนว่าผมจะเรียก method ชื่อว่า do something นะครับ do something wrong แล้วกันนะครับ โดยที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ผมจะทำการเขาเรียกว่าสร้างเป็นลักษณะของ suspend function นะครับ suspend function แบบนี้ โดยผมทำการจำลองมันทำงานนานๆจริงๆนะครับ โดยที่ตรงนี้ผมจะมีการ print debug นะครับว่าเฮ้ยผมไม่จำเป็นต้องอรองานตรงนี้เสร็จนะครับ ผมสามารถไปทำงานอื่นได้เลย ก็คือพูดง่ายมันไม่ส่งผลทำให้ไป interrupt การทำงานของหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็ <coughs> อาจจะเป็นคำว่านะครับ exit นะครับ from ตัว coroutine แล้วกัน นะครับ อืม นะครับ scope จริงๆ exit from นี่ดีกว่า เพราะมันก็ไม่ได้เป็นคำว่า exit from coroutine จริงๆนะครับ เพราะมันตรงนี้อาจจะคงรันอยู่ ภายใต้ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการเขียนโค้ดนะครับ เพื่อทำการวน loop นะครับ ก็เป็น while loop นะครับ true แบบนี้เลย นะครับ ดิบๆเลยนะฮะ โดยที่ภายใต้ while loop อาจจะเขียนงานอะไรบางอย่างนะครับ ที่เขาเรียกว่า ให้มันทำการคำนวณตัวอย่างเช่นผมจะสร้างตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งแล้วกัน ก็ให้เป็น var i เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็อันนี้ก็ i นะครับ แล้วก็บวกบวก โอเคไหมครับ เอาละจากนั้นผมจะทำการเรียกเจ้าตัวฟังก์ชันนี้นะครับใน suspend ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี error เนื่องจากว่าเขาบอกว่าใส่ private ได้นะครับ ก็ private เข้าไปนะครับ suspend เอาละ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการเรียกตรงนี้นะครับ ซึ่งตราบใดที่เขาเรียกว่าตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็น for ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะ เราจะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงนะจริงๆมันก็เห็นนะนะครับ จริงๆมันก็เห็นแต่ว่าผมคิดว่าทิ้งช่วงเวลาให้หนึ่งเพื่อจะให้เห็นภาพว่ามันเสร็จจริงๆนะครับก็อาจจะใช้เป็น for loop นะครับ ผมขออนุญาตเป็น for loop แบบนี้แล้วกันเป็น i นะฮะ แล้วก็ จริงๆไม่ต้อง i หรอกเป็น เป็นเป็น e แล้วกันนะครับ แล้วก็ in แล้วก็ length นะฮะศูนย์จนถึงนะครับเยอะๆเลยนะฮะแค่ สอง ตัวนะครับ ขนาดนี้แล้วกัน เพื่อจะให้ make sure ว่ามันใช้เวลานานพอสมควรในการ run โค้ดตรงบริเวณนี้นะครับ ในการที่จะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจริงก็น่าจะมานี้ ตรงนี้ผมแนะนำว่าอย่าใส่ log เข้าไปนะครับ เพราะว่าการใส่ log มันจะทำให้เหมือนกับหลอกตาเราอะครับ มันจะเพราะว่าการ print log เนี่ยมันจะถูกทำการถูก run อีก thread หนึ่งนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ ตรงนี้เราใช้วิธีการจับเวลาแล้วกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำในการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่าเจ้าตัว val ไว้ก่อนนะครับ val แล้วก็ time แล้วก็ measure มันจะมีคำว่า time measure time in second เราทำการใส่โค้ดนี้เข้าไปนี้ เพื่อมันจับเวลาดังนั้นผมทำการ print นะครับตรงบริเวณนี้ว่า มันใช้เวลานานแค่ไหนในการเสร็จนะครับอ่าก็ <coughs> อ่า it took นะครับอ่าแล้วก็ใส่เป็นหน่วยของเวลานะครับ แล้วก็ second เข้าไปแล้วกันนะครับ เอาละน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลองทำการ run ดูนะครับ แล้วก็เคลียร์ log ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ก็เมื่อทำการ run ขึ้นมานะครับ เราควรจะเห็นคำว่า exit from co นะ global scope ก่อนทันทีเลยนะครับ โดยที่เห็นไหมทันทีเลยดังนั้นก็รอประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่นานมาก คุณควรจะเห็นข้อความที่ปริ้นออกมาจากตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามัน run โค้ดตรงนี้เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะฮะว่าจะเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวน loop ศูนย์ถึงค่าเท่านี้ทั้งเยอะนะฮะทั้งจะเยอะนะครับ แต่คิดว่าจากที่ผมเคยลองดูก็น่าจะได้อยู่ นานไหมนะครับตึ๊ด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 นะครับอ่าฮะผมขออนุญาตปรับตัวเลขให้มันน้อยลงแล้วกันนะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อน แล้วขออนุญาต stop แล้ว run ใหม่ทีนึงปุ๊บนะครับ อันนี้จะทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าเจ้าตัว suspend function เนี่ยนะครับมันก็คือเราใส่ไปเพื่อที่จะให้อ่าเห็นละอ่าจะเห็นว่าที่ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใช้เวลามันเกือบวินะฮะผมขออนุญาตใส่เพิ่มนิดหนึ่งแล้วกันสูอีกทีหนึ่งนะคราวนี้น่าจะเห็นการ delay ที่นานขึ้นง่ายๆคือภายใต้ suspend function เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมี delay ก็ได้ ให้มองว่ามันเป็นงานเชิง synchronous มีงานอะไรบางอย่างที่มัน run หนักๆนะครับอันนี้รู้สึกจะนานขึ้นละรอบที่สองนะครับ มีงานอะไรบางอย่าง run หนักๆแต่คุณไม่ต้องการให้มันไปบล็อกการทำงานของ ยู ไอ ทันปะคุณก็เพียงแค่ระบุว่าเป็น suspend function และทำการเอาเจ้าตัว suspend function เนี่ยนะครับไปใส่ไว้ในอะไรครับตัว coroutine นั่นเองพูดง่ายๆมันก็คือการเหมือนสร้างฟังก์ชันที่แบบเราไม่ต้องการจะเขียนโค้ดเข้าไปใน coroutine ต่างหากเลย เราสามารถสร้างเป็นฟังก์ชันข้างนอกได้นะครับ แต่เราต้องการจะสื่อว่าฟังก์ชันเนี่ยมันเขาเรียกว่า มีการรันงานที่อาจจะไปบล็อกนะครับการทำงานของอีกฟังก์ชันหนึ่งแล้วก็ใส่คำว่า suspend เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ เอาละอันนี้ก็จะพอเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เราไม่ต้องใช้ delay นะครับมาเป็นตัวบล็อก แต่เราแค่จำลองว่าเรามีงานที่มันประมวลผลนานๆจะเป็นการ sorting เป็นการคำนวณสมการบางอย่างนะครับ ประมาณนั้น ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะพอทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับตัว suspend function ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ